คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ทุกๆคน เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ มาดูแนวทางรวมหวยหุ้นทั้งหมดนะคะ ต้อมรวมไว้ในคลิปเดียวกันเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะที่ตารางหุ้นค่ะ จะมีเลขสี่นะคะ เลขห้าค่ะ เลขห้า เลขสี่ เด่นก็คือตรงกลางคือเลขแปดนะคะ แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ มีเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ชุดเด่นนะคะ ก็คือเลขแปดค่ะ ชุดเด่นคือเลขแปดที่อยู่ตรงกลางนะคะ มีแปดหนึ่งนะคะ แปดสี่ค่ะ แล้วก็แปดห้านะคะ ชุดเลขรองนะคะเพื่อนๆ ชุดเลขรองคือเลขสี่ค่ะ มีสี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่ง สี่สี่ แล้วก็สี่ห้าค่ะ ชุดเลขกันนะคะ กันไว้นะคะ เผื่อเลขเด่นกับเลขรองของเราหลุด ชุดเลขกันเป็นเลขห้านะคะเพื่อนๆ มีห้าหนึ่ง ห้าสี่ค่ะ แล้วก็เลขเบิ้ลอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือห้าห้าค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ที่เลขที่ต้องชอบส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนวทางนะคะ สามารถนำเลขที่ต้องชอบ ไปเสี่ยงโชคได้ค่ะเพื่อนๆ เลขที่ต้องชอบนะคะ มีศูนย์สองค่ะ มีเจ็ดสี่นะคะ มีแปดหกค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือแปดเก้านะคะเพื่อนๆ ไปดูกันต่อที่ชุดเลขสามตัวนะคะ ชุดสามตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆ มีสี่แปดหนึ่งนะคะ สี่ห้าห้าค่ะ มีห้า แปด ศูนย์ นะคะ แล้วก็ ห้า ห้า หนึ่ง ค่ะ เด่น แปด นะคะ ต้อมชอบตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ แปด สี่ นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ต้อมชอบก็คือ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่ง ก็สามารถวิ่งเลขแปด แล้วก็รูดเลขสี่ได้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน ถูกทั้งฮานอย ถูกทั้งหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย